ไปนะครับเราจะพาไปดูข้างหน้ากันนะครับแม่ โอ้โห ยังคือเพลงสั่น เอาข้างหน้าไปเลยดูข้างหน้าไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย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 
แล้วมันเตะรถตัว
ต้นรถพี่ปื้มโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็จะพา ไปชมสาวน้อยจันเจ้านะครับแม่แม่ วันนี้เป็นวันที่31ธันวาคมของปีพุทธศักราช2550 2567นะครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของปีแล้วจะพาจันเจ้ามาเดินส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เลยนะครับแม่แม่ออกกำลังกาย <laughs> ไปชมกันครับแม่แม่ วันนี้รู้สึกว่านิ่งหน่อยนะครับวันนี้ไม่ดื้อเท่าไหร่นะ <laughs> ไปชมข้างหลังไปก่อนนะครับแม่แม่ครับ ชมข้างหลังไปก่อน เดี๋ยวช่วงหลังๆเดี๋ยวพาไปชมข้างหน้านะ เดินออกกำลังกายกับมาดามนะครับผม คือบึงดากเพิ่นใหญ่ดิตูดเป็นเจ้าใหญ่จริงๆเฮ้ยเกาเหลา โอ้มันมาแล้วเกาเหลามาแล้ว โอ้มันได้หนีวุ่นวายแน่นอนครับถ้าพี่กับโอ้ยช้าง โอ้วันนี้ ก็มาเดินข้างหน้าก็จะเป็นพี่ๆช้างนะครับของ บ้านอื่นเชือกอื่นครับนู่นอยู่ข้างหน้าเราก็ต้องเบรกให้เขานะครับ <laughs> อ้าวตั้งประตึงดิ
เนี่ยมันเดี่ยวเขา
ไปนะครับเราจะพาไปดูข้างหน้ากันนะครับแม่ โอ้ ยังคือเพลงสั่น เอาข้างหน้าไปเลยดูข้างหน้าไม่ได้เลย <laughs> โอ้ย โอ้ยเจ้าเอ้ยโอ้โหหมุนหมุนหมุนโอ้ยเนาะ เจ้าเอ้ย <laughs> ได้ตกใจเสียงรถเนาะ เวลาเห็นรถผ่านแล้วจะไม่นิ่งเลยนะครับจันเจ้า
ไปตรงนี้ มาเลยมาเลย
ไปนะครับนู่นพี่เลิศอยู่ข้างหน้านะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับ
หัวหยองมันคือหัวเราะดีใช่ไหม ตอนยัง ตอนยังตอนยัง โอ้ย
ไปครับไปครับ โอ้ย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 
เรามันเตะรถตัว
เออต้นรถพี่ปื้มโอ้ย ตกใจเสียงอย่าง
ไม่ได้ตกใจยังดอก มึงขี่มาที่มือก็เป็น
เออเออเออ
เนี่ยคนอยู่ทางหน้ามันบ่ได้ยังไง
โอ้ จะนิ่งวันไหนเดี๋ยวพี่ปื้มไปไกลๆนะ โอเคไหมพี่ปื้มไปไกลๆ ไป
ทางนี้มีเลือดลัก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดู
เห็นเลือดลักมันเลย ดิ้นใส่เลือดลักมันเลย
เออ
แมนแมน
ดูโอ้โอ้ โอ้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  มาดามเนี่ยใจดีมากนะครับแม่ ถ้าเป็นแม่คนอื่นนี่โอ้ยบอกเลยโอ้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 ย ไปครับตอนนี้เราต้องหนีออกไกลๆก่อน ลงมานี่เร็วลง อย่าไปทางไกลน้องมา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  ลงเอ้ยลงลงลง นี่นะครับเราจะซูมให้แม่ชมกันครับ เราจะขี่ไกลๆนะครับ เพื่อไม่ให้น้องตื่นโอ้ตื่นเหมือนเดิมโอ้โหโอ้ โอ้ยสองแม่ลูกนี่เนาะ โอ้โห วันนี้ไม่นิ่งเลย ดูพี่หลงเป็นห่วงน้องเหรอดูพี่หลงครับโอ้เป็นห่วงน้อง โอ้โอ้เออน้องมาแล้วเรามาไม่ต้องเป็นห่วงน้องหรอกไปไป โอ้ หมุนหมุนยังไม่หายหมุนอีกโอ้ โอ้ หมาเยอะด้วยนะแม่มาชมกันนะว่า น้องจันเจ้าจะ นิ่งได้ไหม หมาเห่าเยอะเลยไปไปพี่หลงพี่เหลาไปไป น้ำหนาวไปเร็ว มาลุ้นกันนะครับแม่ดูเดี๋ยวจะซูมผมอยู่ไกลมากนะผมซูมเอานะครับก็จะไม่ค่อยชัดนะครับกล้องถ้าเราซูม มารอดูจันเจ้านะว่าจะนิ่งไหมนะครับ ตอนนี้พาพี่หลงพี่เหลาออกมาแล้วนะครับไม่ให้อยู่ใกล้น้องนะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ หมุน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 เลย หมุนหมุน บันเทิงบันเทิงจริงๆนะครับไปครับเราจะออกหน้าไปนำก่อนนะครับนำออกก่อน นำไปก่อนครับ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้โห ไปครับเราจะนำไปก่อนนะแม่ โอ้ <laughs> ไม่นิ่งเลยนะครับวันนี้ไม่นิ่งเลย ลืมล็อกพี่หลงกับพี่เหลาไว้ที่ โอ้โห มาแล้วมาแล้วจันจ้าเดินมาแล้วจ้า ไปนะครับ ซอยตรงนี้เราก็จะดูข้างหลังไปนะครับแม่เพราะว่า น้องหมานะครับซอยนี้ <laughs> จะออกถนนดำแล้วนะครับ ให้เจ้าไปนิ่งๆยีลานิ่งๆ จึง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 เอ้ย ดูท่าเดินแม่กับลูกนะครับ ลูกเดินนักเลงกว่านะเนี่ยดูนะครับแม่ลูกเนี่ยจะไม่เดินเหมือนแม่แป้งนะ ลูกจะเดินขาเตะซ้ายเตะขวาไม่เดินเป็นระเบียบเหมือนแม่แป้งนะครับดู ท่านเจ้าเนี่ยจะเดินแบบความนวลเห็นไหมครับ <laughs> เดินแล้วก็เตะซ้ายเตะขวานะครับเห็นอะไรก็เตะไปหมดนะครับแต่แม่แป้งจะเดินแบบเป็นนางงามครับเดินสับขาหน่อยนะครับดูนะครับแม่แป้ง จะเดินสับขาเข้าในนะครับ แต่จันเจ้าเนี่ยจะเดินเตะซ้ายเตะขวาหนูเห็นไหมครับ <laughs> ไม่เป็นโว้โว้โว้หมุนง่วงโว้โว้โว้ <laughs> มาดูกันนะครับแม่แม่เป็น ถนนวัดใจนะครับแม่แม่ตรงนี้ถนนวัดใจนะครับมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่ตรงนี้แหละครับ ไกลลาไป ไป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  ถนนวัดใจครับถนนวัดใจ ดู ระวังนะระวังจันเจ้านะ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอ้
เรา
จันเจ้าตกใจไก่ไม่ตกใจน้องหมานะวันนี้โอ้โหนิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ ตรงเดียวนะครับที่นิ่งนอกนั้นก็เหมือนเดิมมีตรงนี้ที่นิ่งกว่าเดิมนะแม่แม่ โอ้โห เวลารถสวนนะครับปั๊บ นะครับก็เก่งขึ้นอยู่นะครับแม่แม่เพราะว่าแต่ก่อนตรงนี้ก็จะไม่นิ่งนะครับวันนี้มานิ่งๆ <laughs> ไปไปไป นะครับแม่ๆประมาณนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพังจันเจ้า by ปลื้มปอนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับ สวัสดีครับ